สวัสดีเจ้า เงยเจ้ารักบ้านเกิดสาวเหนือเจ้า วันนี้พามาดูแปลงผักเจ้า ข้างหลังนี้แปลงผักกำลังงามเลยเจ้าบนห้องว่าผักกาดเมียงนะเจ้า เดี๋ยววันนี้เงยจะเอาไปตากแห้งเอาไปเก็บไว้นะเจ้า เวลาที่มันตอนนี้มันออกมาเยอะมากแล้วเขากินมาตันเจ้า เดี๋ยวเขาจะเอาไปตากแห้ง เดี๋ยวจะไปดูพาไปดูวิธีการทำตัวเจ้าตัวมาเลยเจ้า เดี๋ยวจะเก็บก่อนนะเจ้า เอาต้นนี้เลยต้นนี้กำลังงามเลย นี่ นี่เจ้าเขาห้องว่าผักกาดเมียงเนี่ยเจ้า เราจะเอาไปตากแห้ง แล้วก็ใบใบของมันยอดของมันก็กินได้เจ้า แต่ว่าเราจะบตัดเราจะเอาไว้ ไว้ไว้เก็บเมล็ดมันไปเพาะพันธุ์ต่อนะเจ้า นี่เจ้า แต่ว่ายอดมันจะออกรสชาติออกขมๆหน่อยนึงนะเจ้า แต่ถ้าแบบนี้อ่ะมันจะบะขม นี่ เดี๋ยวเราจะเก็บไปอีก นี่ต้นงามๆเลยเจ้า
เราเราจะบะถอนนะเจ้าเราจะตัดเพื่อที่มันจะได้จะได้แทงยอดออกมาเห็นไหมนะเจ้านี่ก็จะได้เก็บกินครั้งต่อไปได้กำลังงามเลยเจ้า
ได้เยอะแล้วเจ้า เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเอาไปเอาไปตากแดดนะเจ้า เอาไปลวกเสร็จแล้วก็เอาไปตากแดดนะเจ้า เดี๋ยวไปเตยพอเตยไปพอกันนะเจ้า อันนี้คือต้นต้นพันธุ์มันนะเจ้า ที่เราจะเอาไว้เก็บเมล็ดของมันเจ้า นี่ต้นมันจะสูงขนาดนี้กับใบมันงามขนาดเลยเจ้า อันนี้เราเขาจะมาเก็บเขาจะมาเก็บยอดของมันไปนะเจ้า เพราะว่าเราจะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ส่งไว้ให้ เอฟ ซี ที่เปิ้นสั่งไว้เจ้า นี่มีคนจองแล้วนะเจ้า เมล็ดพันธุ์ผักกาดเมืองเจ้า นี่งามๆเลยดอกสีเหลืองนี่ ได้แล้วเจ้าผักกาดแห้ง ตากแห้ง <laughs> สภาพหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เจ้า เราก็จะตากแห้งเอาไว้ประมาณสามวันเจ้า สามวันผ่านไปเราก็จะได้ผักกาดตากแห้งหน้าตาเป็นแบบนี้นะเจ้า เสร็จแล้วเราก็จะเอามาเก็บใส่กล่องไว้เจ้า เราก็เอาไว้ไปทำกับข้าวนะเจ้า เวลาทำกับข้าวก็คือเอามาแช่น้ำไว้ให้มันนิ่มๆแล้วเราก็เอามาหั่น แล้วแต่เจ้าเราจะเอาไปผัดใส่ไข่ก็ได้ หรือว่าจะเอาไปทำเป็นแกงนะเจ้า แกงก็ได้หมดเลยเจ้า รสชาติก็จะอร่อยมาก เก็บไว้ได้นานแต่เจ้าเก็บไว้กิน เก็บไว้ได้นานเป็นปีเลยเจ้า แล้วก็เก็บใส่กล่องไว้นะเจ้า ก็ได้กล่องผักกาดตากแห้ง นี่เจ้า ผักกาดตากแห้ง หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยเจ้า หน้าตาน่ารับประทานมาก <laughs> นี่เราก็เอาไปผัดใส่ไข่ หรือว่าผัดใส่วุ้นเส้น หรือว่าจะเอาไปแกงก็ได้เจ้า นี่เจ้า ผักกาดตากแห้ง สูตรคนดอยเจ้า สำหรับวันนี้ง่ายๆแล้วนะเจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย ไปแล้วเจ้า <laughs>